ครับผมตอนนี้เราก็มาพบกับเจ้าของร้านเสบียงนะครับ ครับร้านเสบียงของเราขายอาหารเป็นประเภทไหนบ้างครับ
ส่วนมากเป็นอาหารพวกตามสั่งทั่วไปนะครับ
อาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ
ครับผม
มีเมนูแนะนำบ้างไหมครับ signature ของร้านมาร้านนี้ต้องทานเป็นเมนูอะไรครับ
signature ของร้าน ครับผมส่วนมากที่คนเยอะจะสั่งก็คือพวกแกงส้ม
แกงส้ม
พวกน้ำซุปน้ำพริกเสบียงพวกอะไรนี้ไป
แกงส้มน้ำพริกเสบียงคือใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้เลย
ก็คือครับผม
เป็นเมนูเด็ดเนาะ
จะเป็นเมนูเด็ด
ทางร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
ก็เปิดปกติเปิดทุกวันนะฮะ
ไม่มีวันหยุดเลย
เปิดทุกวันก็เดือนนึงก็หยุด2 วันอยู่แต่นอกจากว่าถ้าเกิดว่ามีธุระมีอะไรก็ต้องได้ปิดอยู่
หยุดวันที่1กับ16หรือเปล่าครับ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ใช่นะครับโอเค
ไม่เกี่ยวตรงนั้น
เป
ก็คือหมายถึงว่า
ิ
เราจะเปิด
ดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่10 โมงครับ
10 โมงถึง
10 โมงถึง 4 ทุ่มแต่ว่า3 ทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ละ
อ๋อ
3 ทุ่มครึ่งเราก็ต้องเคลียร์ครัวละอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเราก็ปิดใน
10 โมงถึง4 ทุ่มนะครับ
4 ทุ่มครับผม
ก็ร้านก็เข้าร่วมกับ GrabFood ด้วยสามารถสั่ง Delivery ได้
ก็มีครับผม ใช่ครับผม
ครับ
เพราะว่าพวกนี้เราก็ต้องได้อาศัยเขามั่งเนาะ
ครับผม ร้านครัวเสบียงนี่ก็อยู่ที่ตัวเมืองบึงกาฬเลยนะครับ
ใช่ครับผมอยู่ตรงข้ามกับโรงหนังเก่าครับ
ตรงข้ามโรงหนังเก่านะครับ
ครับมันหาง่าย เลยออกมาจาก หอนาฬิกาประมาณอยู่100 กว่าเมตรก็
100 กว่าเมตรไม่ไกลนะครับใช่อยู่ในตัวเมืองเลยก็เป็นร้านหนึ่งที่เปิด มานานแล้วนะครับ
ประมาณ10 กว่าปีครับ
ประมาณนั้น ครับ สามารถจองล่วงหน้าได้ไหมครับ
ก็ได้ครับผมได้ครับได้
จะขอช่องทางติดต่อนะฮะ
เบอร์โทรนะฮะ086ฮะ
ครับ
0316920ครับผม
086 031
6920
6920นะครับ แล้วก็เห็นทางร้านก็มีเป็นแฟนเพจ Facebook ด้วยร้านอาหารเสบียงนะครับ
ก็มี
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับครับ